ดีครับวันนี้ผม
ช้อนก่อน
ช่อง
ช้อนช้อนจะ
เจนนี่ศิลับนะครับ
อ๋อมีหลายอย่าง
วันนี้ผมก็มากินที่ร้าน รสเด่น garden นะครับ ก็มีแขกรับเชิญนะครับ ช่อง X ช่องไคนอ เอ็กซ์ ดี สองพันยี่สิบเอ็ดทูนะครับ ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ ที่เห็นมาเห็นช่องนี้มาโผล่บ่อยที่ช่องผมก็เพราะว่า พี่น้องกัน
และการไกล่เกลี่ยได้แค่
พี่น้องกัน
เปล่า คัด
เดี๋ยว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  ไม่ใช่ตากล้อง
อ่ามามีข้าวหมูย่างจิ้มแจ่วไหม
เอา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 เอ้ยเออ
ไม่เอามา เอ้ยเดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยว
ไปแล้วก๋วยเตี๋ยวได้ได้
ได้
เอาแกะง่ายจัง แค่ปอกเปลือก
โอ้ตาย นี่เราดูตามพ่อใช่ปะ
มีไก่ทอด
ไม่ไม่ใช่พ่อแต่พวกหนูกินข้าวแล้วมันหนูใช้ตะเกียบ
อ้าว
เอามาเอาตะเกียบมาให้หนูเลยปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ใช้ ข้าวหมูย่างแจ่ว
เอา
ไอ้ปลาดาเอาก๋วยเตี๋ยวเอาข้าว
กินค่ะ เอาก๋วยเตี๋ยว
เอาก๋วยเตี๋ยว อืม
โอ้เสียงน้ำน้ำ
ขอพริกหน่อย มองไม่เห็นน้ำเลย
มองเห็นน้ำปะ
เดี๋ยวแม่ดูเมนูให้
ไม่นะมันไม่เห็น มันเห็นน้ำพริกเลย
กระดาวอะไรนะ กระดาวเส้นอะไรบะหมี่เนาะ
ใช้กล้องมือถือถ่าย
บะหมี่ใส่พริกใส่
ของแม่
มันมีลูกชิ้นน้ำถุงนั้น
แล้วก็ใส่พริก ในนี้
หนาว
ครับ
เอ้ย
น้ำมาส่งแล้วใช่ไหม
อุ้ยหนาว
ไม่ใช่
หนาวตรงที่รอบๆมันเป็นสีเขียว นี่ด้านหลังด้านหลังดูด้านหลัง
เอาผักด้วยไหมใส่ใส่มือเนาะ
ดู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 
อืม
อ่า
เนี่ย
อุ้ยหนาวอ่ะหนาวขนลุกเลย
ต้มยำบะหมี่ ต้มยำบะหมี่
อย่าคัดอย่าคัด
ให้ลองอ่ะเหรอ
ใช่หนูจ่ายไปตะเกียบไปแล้ว
หรือเธอสั่งไป
เออ
อ๋อเธอสั่งไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่สั่ง
ให้ให้ให้ลองใช่ไหม
สะดุ้งเลย
อืม
ขอนี่ก่อน
ต้มยำบะหมี่
มุดเข้าไปในเสื้อก่อน
เส้นอะไรอ่ะ
อ่า
งำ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 
ก็มี
สองนาที
เดี๋ยว
นี่มันมีไข่
ห้ามหัดคลิปเกินสิบห้านาที
แต่บะหมี่
อันนี้เพิ่งสองนาทีเอง
บ้าไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลืมเลย
ฮะ
เพิ่งสองนาทีเอง
ต้มยำ ต้มยำ
ถ้าอยากกลับไปเนี่ยก็จะอัปโหลดคลิปนี้ลงเครื่อง
อะไร
เยี่ย
มันไม่มีกินเล่นอย่างอื่น
มาฮะ
โอ้ว้าวว้าว
อ๋อเธอสั่งไอ้นี่กินเล่นอย่างอื่นแล้วนี่หว่าไม่ใช่กินคั่ว
อืม
โอ้เสียง
อืม
เสียงใครตีกลอง
อะไรอ่ะหนังหมู
อืม
เสียงมาตีกลองเลย
อืม ตัวอะไรอ่ะ
แล้วเธออะไร
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาอันนี้ตีหัวมั้ย
อ้าว แล้วเมื่อกี้ที่ชี้นี่คืออะไร
ฉันได้รางวัลระดับโลก
เธอกินน่ะเหรอ
อืม
โอ๊ยโอ๊ยอย่าเสียงดัง
อ๋อเรามาอย่าไปลูก
ดาว
อ่ะอันนี้ของเธอใช่ไหม
ฉันได้รางวัล
ที่ฉันเขียนเมื่อกี้
ระดับโลก
นี่คือ
จะได้ที่สิบ
นี่
เปิดหน้าหน่อยครับช่องผมห้ามเปิดหน้า
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่ให้เขียนนี่คือให้ฉันกินหรือของเธอ
เอ้ยห้ามปิดหน้า
ฉัน
เออ
เออเปลี่ยนฉันไปเอาเย็นตาโฟก็ได้
อ๋อเนี่ยไม่ต้อง
เปิดหน้าแบบไม่ให้ใครเห็น
เอานี่ใช่ไหมฉัน
ไม่
ไม่ได้ว่า
หาครับไม่มีแล้วครับ
อืมฉันต้องมีก๋วยเตี๋ยวแล้ว
นิดหนึ่ง
แล้วก็ไม่เห็นหรอก ครับ
อย่าครับไม่ใช่ช่องไม่ใช่ช่อง เอ็กซ์ ดี ขีดสองพันยี่สิบทู
อืมเราจะกินอะไร
โว้
ฉันได้รางวัล
อืม หมูไปก็หมดแล้ว
ไม่ได้
เนี่ยไอ้กล่อง
โอ้โห
ตอนนี้ก็เข้าเดือนธันวา มันก็หนาวอย่างนี้นี่เอง
ไปล่องเรือวันไหนจ้า
อีกยี่สิบวันไปล่องเรือ
เออจริงเหรออันนี้วัน ชมพู
นี่วันที่ห้าหรือเปล่า
เดี๋ยววันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็หยุด
อ้าว
ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็หยุด
ไม่งั้นฉันก็เอาอันนี้แห้งละกัน
แล้วก็หยุดอีกวันหนึ่งเพราะวันนี้วันอาทิตย์
แห้งยัง หรือเธอจะเอานี้หรือจะเปลี่ยนเป็นอันนี้
วันจันทร์วันนี้วันพ่อ วันจันทร์
ฉันเอา
วันจันทร์ก็หยุดไม่รู้หยุด
เธอเอาอันไหนเอาอันนี้ใช่ไหม
อืมสองอย่าง
ไม่รู้หยุดทุกโรงเรียนหรือหยุดเฉพาะโรงเรียน
เอา
หยุดทุกโรงเรีย
กินสองอย่างเลย
เออ
น
เอา
หรอ
เย็นตาโฟนี่เอาเส้นอะไร
โรงเรียน
ไม่ไม่รู้อ่ะ
ใหญ่
หยุดทุกโรงเรียน
เบอร์เถอะ
เขียนไม่ถูกอะ
ยังไม่ได้เบอร์เป็นเวลากินข้าวอุ้ย
เฮ้ย เส้นใหญ่เย็นตาโฟใช่ไหม
เอ้าไก่ทำไม
ไม่ใช่อันนี้ให้แม่ใช้เนี่ย
อืม
เอ้า
อันนี้ก็เอาด้วยใช่ไหมอันนี้เป็นน้ำฉัน
อืม
ดูสิ
เอา บะหมี่
ปลาไหลไฟฟ้า